โอ้โห ข่าวนี้นี่ไม่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยฮะกะตอนนี้นี่กำลังร้อนแรงมากคือเขาว่ากันว่าโต้งสองร้อยห้าสิบ Day เนี่ยเพลงล่าสุดเนี่ยก๊อปวงฝรั่ง เออจริงไม่จริงยังไงไม่รู้นะแต่ว่า ตอนนี้เท่าที่อ่านคอมเมนต์นี่ตอนนี้ไปไกลมากแล้วลามไปเรื่องอื่นเดี๋ยวผมลองอ่านให้ฟังพี่โต้งตัวจริง หยิ่งมาก พยายามสร้าง character ไม่ทักแฟนคลับพี่โต้งไม่เก่งจริงใช้เส้นรู้จักกับผู้ใหญ่คนหนึ่งในวงการเข้ามาเรื่องลึกขนาดนั้นผมไม่รู้ผมไม่รู้จริง
กูรู้นะ ว่ามึงไม่ได้ไปก๊อปมา
ผมไม่ได้ไปก๊อปมาพี่
เออ แต่สถานการณ์ตอนเนี้ย แม่งหนักมากจริงว่ะสปอนเซอร์ก็เริ่มถอนตัวกันแล้ว บางคอนเสิร์ต ก็โทรมาขอถอดมึงออกจาก line up เอาจริงไว้โต้ง ช่วงนี้ มึงอาจจะต้องพักงานไปก่อน
แล้วผมต้องพักไปถึงเมื่อไหร่อะพี่
กูก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่ะ
ประเด็นที่บอกว่า ก๊อปเพลงฝรั่ง ส่วนตัวผมก็มันก็เหมือนเหมือนฝรั่งคนนั้นอาจจะก๊อปโต้งก็ได้ใครจะไม่รู้สังคมอย่าเพิ่งไปตัดสินกันดีกว่าฝรั่งระดับโลกแต่ดีวะเนี่ย
ไม่ได้มีความรู้เรื่องดนตรีแต่อาจจะทำแบบ
'Cause everywhere I go, it only leads me back to you.